สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมได้นำพระกิ่งเก้าแก้วนะครับหลวงปู่แก้วนะครับวัดละหารไร่นะครับจังหวัดระยองนะครับ ท่านเป็นพระสงฆ์ยุคเดียวนะครับกับหลวงปู่ทิมแต่ว่ามีอายุเนี่ยมากกว่านะครับแต่พรรษาการบวชเนี่ยน้อยกว่านะครับหลวงปู่แก้วเนี่ยท่านเรียกหลวงปู่ทิมว่าพ่อทุกคำนะหลวงปู่ทิมเนี่ย ให้ หลวงปู่แก้วเนี่ย ได้รับการยกย่องจากหลวงปู่ทิมนะครับว่าท่านเนี่ยสำเร็จกสิณไฟนะครับพระกิ่งรุ่นนี้นะครับปลุกเสกเนี่ยจนมีภาพถ่ายนะครับที่เป็นตำนานจนไฟออกจมูกเลยพระกิ่งที่นำมาให้ชมวันนี้นะครับเป็นเนื้อสำริดนะสร้างด้วยกันหลายเนื้อด้วยกันนะครับมีทั้งสำริดเดชนะครับสำริดผลนวะเงินนะครับผมแล้วก็มีทั้งแบบอุดผงและไม่อุดผงนะครับผม นี่วันนี้เป็นเนื้อสำริดนะครับเป็นเนื้อสำริดเดชนะสร้างราวๆ 1,978 องค์นะครับ นี่ซึ่งถือว่าสร้างค่อนข้างน้อยนะครับและได้รับความนิยมสูงมากนะครับปัจจุบันมีของเก๊ เรียบร้อยแล้วนะครับมีของเก๊ค่อนข้างนานแล้วแต่ว่า ค่อนข้าง จะไม่เหมือนนะครับด้วยการที่เป็น พระหล่อนะครับ รายละเอียดต่างๆเนี่ยก็ยังไม่คมชัด เท่าของแท้เท่าไหร่นะครับ อันดับแรกนะครับให้เพื่อนๆหยิบมาดูนะครับ หน้าพระนะครับ พระพักเนี่ยครับ นี่ จะมีความคมชัดนะครับ ผิวองค์พระเนี่ยครับจะไม่เรียบนะ นี่สำหรับเนื้อสำริดเดชนะครับจะไม่เรียบนะครับจะเป็นขุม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  นะครับเต็มไปหมดเลยนะครับผมและให้เพื่อนๆมาดูเม็ดพระศกนะ ดูเม็ดพระศกนะครับเม็ดพระศกเนี่ย จะมีลักษณะ คล้ายๆการตอกลงไปนะครับจะไม่เป็นเม็ดเม็ดขึ้นมานะ นี่ ด้านข้างเม็ดพระศกนะครับจะเป็นร่องนะครับเป็น คล้ายๆหลุมลงไปนะครับผมแต่ว่า ตัวเม็ดพระศกเนี่ยจะมีความคมชัดค่อนข้างสูงนะครับเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับ นี่ครับองค์นี้ค่อนข้างชัดเจนนะครับผม นี่ นะครับ เขาจะมีลักษณะสูงบ้างต่ำบ้างนะครับ นี่ให้เพื่อนๆดูผิวนะ ครับจะเป็นลักษณะขุมๆนะครับแล้วก็มีร่องรอยนะครับของการหล่อนะครับก็คือจะมีตะเข็บบ้างโดยมากจะเจอนะครับ นี่นะครับ ถัดมานะครับให้เพื่อนๆดูเม็ดประคำนะ นี่ นะครับเม็ดประคำนี่ครับที่โยงมาถึง หม้อน้ำมนต์นะครับ เขาจะมีลักษณะแบบนี้นะครับคล้ายๆคล้ายๆเม็ดพระศกเลยนะครับ นี่นะครับ องค์พระที่อกเนี่ยครับถ้าดูจากด้านข้างนะครับจะค่อนข้างเป็นสันนะ นี่ นะครับ แล้วก็มาดูผิวกันนะครับอย่างที่บอกครับผิวเนี่ย จะเป็นหลุมนะครับ นี่ทั่วองค์พระเลย จะไม่เรียบนะครับสำหรับเนื้อสำริด นะครับผม ถัดมาครับ ให้เพื่อนๆดูที่บัวนะบัวตรงใต้ฐานเนี่ยครับจะนูนนะครับจะไม่แฟบนะครับแล้วก็จะไม่แอ่นนะครับของเก๊เนี่ยจะแฟบและแอ่นนะครับผม ด้านหลังครับด้านหลังจะมีโค้ดนะครับโดยมากจะเจอแบบมีโค้ดนะครับแล้วก็เจอแบบไม่มีโค้ดนะครับ ถ้ามีโค้ดนะครับจะเป็นโค้ดตัวอุนะ นี่ นะครับ เนื้อสำริดเนี่ยครับจะเป็นตัวอุหงายนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ ด้านซ้ายมือเนี่ยครับ จะมีลักษณะเป็นขีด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  ขอบด้านข้างของตัวอุนะครับ นี่ โอเคนี่ครับจะเป็นขีดขีดนะครับโค้ดอุเนี่ยเป็น ค่อนข้างอ้วนนะครับแต่ว่าตอกไม่ลึกนะครับ นี่ ถือว่าเป็นจุดจ่ายตังค์ได้เลยนะครับแต่บางองค์ก็ ไม่ต่อโค้ดก็เคยเจอนะครับผม ด้านล่างเนี่ยครับ ด้านข้างเนี่ย ผิวอันดับแรกเนี่ย ใต้ฐานเนี่ยเขาจะไม่เรียบ นี่นะครับ และลักษณะของการอุดเนี่ยครับอุดแผ่นเนี่ย นะครับ ก็จะไม่เสมอกันนะครับสำหรับของแท้นะ นี่ และบางองค์นะครับที่เห็นชัดๆนะครับจะมีขีดตรงนี้นะครับ1 2 3ขีดที่4จะค่อนข้างหนา กว่าขีดอื่นสำหรับองค์ที่เห็นชัด นะครับที่ไม่เห็นเลยก็มีนะครับผม นะครับ ก้นพระเนี่ยครับจะไม่เรียบและไม่เสมอกัน นะครับของเก๊ยังทำค่อนข้างห่างนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นทั้งองค์พระวรรณะผิวนะครับหรือว่าการต่อโค้ดการวางมือนะครับ นี่ ของแท้เนี่ยทำค่อนข้างสวยนะครับดูที่พระพักเนาะ นี่ นะครับสวยคมชัดองค์นี้ถือว่าสวยนะครับจมูกโด่งแทบไม่มีตำหนิอะไรเลยนะครับด้านข้างนะครับด้านข้าง นะครับ ด้านข้าง อาจจะเห็นรอยตรงนี้นะครับผมนะครับเป็นเกือบทุกองค์นะครับเห็นไหมเอ่ยเนี่ยครับ นี่ มีรอยตะไบนิดหน่อยการเก็บงานลักษณะของพระหล่อนะครับ อย่างนี้นะครับ ถือว่าดูง่ายนะครับผม เมื่อก่อนเนี่ยราคาเล่นหาเนี่ยเนื้ออันเนี้ยใกล้ๆแสนเลยนะ นี่ นะครับ ได้รับความนิยมค่อนข้างสูงถ้าใครมีก็ เก็บไว้บูชาได้นะครับผมเป็นพระที่ยัง ราคาไม่แรงสามารถ เช่าหาเก็บได้ของเก๊ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผม นะครับยังเก๊ไม่เหมือนนะครับผมโอเค ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับขอบคุณครับผม